มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พรมแดงสะเทือน คานร้อนแรงตั้งแต่นาทีแรกที่ชมพู่อารยา เอฮาเกตปรากฏตัวในลุคแรก สุดปังประจำปี 2025 นะคะ ที่เทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่ 78 บอกเลยว่าแม่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังจริงๆ เปิดตัวด้วยเดรสเกาะอกลายหนังงูสุดดุดันค่ะ ฝังคริสตัลวิบวับระยิบระยับหรูหราดุจอัญมณีมีชีวิต จากอาร์มานี่คอลเลกชันผสมผสานกระโปรงเดรสเลื่อมสีชมพูแสนหวาน และเครื่องประดับแบรนด์คู่บุญ พิเศษตรงที่กิ่งก้านสามารถถอดออกจากสร้อยคอ เพื่อสร้างเข็มกลัดที่ห้อยลงมาแยกต่างหากได้ เรียกว่า สมดุลระหว่างแรงเผ็ดแล้วก็หรูได้อย่างลงตัวจริงๆ นี่แหละค่ะ ตัวแม่สายแฟร์ของจริง ไม่ต้องตะโกนก็รู้ว่าของแพง นาทีที่ภาพลุคนี้หลุดออกมา ชมพู่คานขึ้นเทรนด์แทบทุกแพลตฟอร์ม พร้อมเสียงปรบมือจากแฟนคลับทั่วโลกที่ต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่ยังไงก็คือแม่ เพราะไม่ว่าปีไหนๆลุคไหนคานนี้ไม่มีคำว่าเบาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ